ความแปรปรวนของสภาวะอากาศ สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงจากอดีต น้ำท่วม ไฟป่า อุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้น ความแห้งแล้ง ความผันผวนของสภาวะเศรษฐกิจโลกและประเทศไทย ภาวะสงคราม ความขัดแย้ง ด้านภูมิรัฐศาสตร์ และสงครามการค้า แล้วทางรอดของสินค้าเกษตรไทย คืออะไร ภายใต้ปัจจัยสนับสนุนและปัจจัยเสี่ยงที่กล่าวมาในข้างต้น ดังนั้นทิศทางการพัฒนาของภาคเกษตรให้สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน มีเป้าหมายการพัฒนาที่มุ่งเน้นการยกระดับศักยภาพของประเทศ 5 ประเด็น การเกษตรสร้างมูลค่า อุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต สร้างความหลากหลายด้านการท่องเที่ยว โครงสร้างพื้นฐาน เชื่อมไทย เชื่อมโลก พัฒนาเศรษฐกิจบนพื้นฐานผู้ประกอบการยุคใหม่ การทำการเกษตรจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม ตามยุค สมัย เหตุและปัจจัย กรมส่งเสริมการเกษตรจึงมีแนวคิดทำการเกษตรให้มีมูลค่าสูง ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทาน และบริการมูลค่าสูง ปี 2568 สำนักงานเกษตรอำเภอ Thung Chang ได้ขับเคลื่อนโครงการนี้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ แปลงใหญ่กาแฟบ้านมณีพฤกษ์กิจกรรมที่ดำเนินการในโครงการนี้ล้วนเป็นกิจกรรมที่สร้างศักยภาพของเกษตรกร โดยมุ่งเน้นให้เกษตรกรสามารถดึงศักยภาพของตัวเอง เพื่อผลิตกาแฟคุณภาพที่พร้อมสำหรับการเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทาน และบริการมูลค่าสูง เพื่อยกระดับรายได้ของเกษตรกร สำนักงานเกษตรอำเภอ Thung Chang ได้นำเอาระบบส่งเสริมการเกษตร Training and Visiting System ไปขับเคลื่อนงานโครงการดังกล่าว ประกอบด้วย 1. การถ่ายทอดองค์ความรู้ Training สำนักงานเกษตรอำเภอ Thung Chang ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ 1. การให้ความรู้เพื่อสร้างศักยภาพให้กับเกษตรกรในการแปรรูปกาแฟ 2. การคัปปิ้งกาแฟ เพื่อให้เกษตรกรสามารถทราบถึงลักษณะของกาแฟที่ดี 3. การคัดเลือกสายพันธุ์กาแฟที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่ให้ผลผลิตสูง และสามารถพัฒนาเป็นกาแฟพิเศษได้ 4. การพัฒนารูปแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อปรับปรุงคุณภาพการเก็บรักษากาแฟ 5. การจัดการ Zero Waste ของกาแฟ 2. การเยี่ยมเยียน Visiting สำนักงานเกษตรอำเภอ Thung Chang ได้ลงพื้นที่บ้านมณีพฤกษ์เพื่อเยี่ยมเยียนกลุ่มเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ 3. การสนับสนุน Supporting สำนักงานเกษตรอำเภอ Thung Chang ได้สนับสนุนปัจจัยในการผลิตและการแปรรูปกาแฟ รวมทั้งส่งเสริมการจัดทำระบบการผลิตกาแฟคุณภาพตามมาตรฐาน GAP 4. การนิเทศงาน Supervision สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งช้าง ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินกิจกรรมของเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ รวมทั้งให้คำแนะนำเมื่อเกษตรกรเกิดปัญหา 5. การจัดการข้อมูล Data Management สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งช้างได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลรายได้ของเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อนำไปเก็บรวบรวมไว้เป็นฐานข้อมูลและใช้ในการประมวลผล เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย มีการเข้าสู่กระบวนการขอรับการรับรองมาตรฐาน GAP อย่างเป็นระบบ และเห็นถึงความสำคัญของการตรวจวิเคราะห์ดิน เพื่อวางแผนเตรียมการปรับปรุงบำรุงดินในแปลงเพาะปลูกกาแฟ รวมทั้งสามารถนำความรู้และทักษะจากการอบรมและฝึกปฏิบัติจริง ไปประยุกต์ใช้ในการแปรรูปกาแฟ สามารถใช้ประสาทสัมผัสในการตรวจประเมินคุณภาพกาแฟเบื้องต้น ผ่านกระบวนการเรียนรู้การคัปปิ้งกาแฟ มีความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์กาแฟที่เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง และสามารถลดต้นทุนการจัดซื้อพันธุ์ เพราะสามารถขยายพันธุ์เองได้ในพื้นที่ เกษตรกรนำความรู้ไปปรับปรุงการเก็บรักษาคุณภาพเมล็ดกาแฟ และการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ นอกจากนี้เกษตรกรยังสามารถลดปริมาณของเสียที่ถูกทิ้งจากกระบวนการผลิตกาแฟในพื้นที่ และสร้างมูลค่าเพิ่มเกิดเป็นสินค้า จากการเก็บข้อมูลรายได้ของเกษตรกรพบว่ารายได้ของเกษตรกรจากการเข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า เมื่อสินค้าเกษตรธรรมดาที่มีการปรับปรุงให้มีคุณภาพดี และต่อยอดสู่การเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งสามารถยกระดับมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตรไทย ให้มีความพร้อมในการเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทาน และบริการมูลค่าสูง เกษตรกรผู้ผลิตก็มีรายได้เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ดีขึ้น และสุดท้ายจะส่งผลให้การเกษตรไทยมีความก้าวหน้าและศักยภาพสูง สามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้อย่างยั่งยืน